สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ 3 คุณค่าผิว
การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรือมองเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ผมว่า เราน่าจะสนับสนุนอย่างยิ่งเพราะหนึ่งเป็นพลังงานสะอาด เป็นพลังงานหมุนเวียนคือเราไม่ต้องเอาเชื้อเพลิงไม่ต้องเอาพลังงานฟอสซิลอะไรเข้าไปใส่ในนั้นเนี่ย มันไม่สร้างมลพิษด้วยตัวมันเองนะท่านมันก็สามารถใช้กระแสไฟฟ้าได้แล้วมันเป็นการลงทุนแค่ครั้งเดียวเราก็สามารถที่จะจ่ายไฟให้กับเจ้าของบ้านได้ตลอดและต่อเนื่อง
คือที่คุณพูดเนี่ยถูก เดิมเนี่ย ไอ้แผงรับแสงแดดที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์ มันแพงมันก็เลยผลิตไฟฟ้าแล้วมันไม่คุ้ม
ใช่ คือมันแผงมันผลิตได้ไม่เยอะมาก
แต่ต่อมาเทคโนโลยีมันสูงขึ้นสูงขึ้น
ครับ
ไอ้แผงดังกล่าวมันก็ถูกลงถูกลง และผลิตไฟฟ้าก็ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ตกลงคนก็เริ่มตื่นตัวว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เราซื้อแผงมาติดเนี่ย เราประหยัดไม่ต้องใช้ไฟฟ้าจากไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต และขณะเดียวกันการไฟฟ้าก็จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งตีรันฟันแทงกันว่าเราจะไปหาไฟฟ้าจากที่ไหนดี เพราะว่าต่อไปเดี๋ยวจะไม่พอใช้นะ คนก็รู้สึกว่าเออดีนะ เราติดบนแผงบนหลังคา
คือหลังคาเรามีพื้นที่ว่างๆอยู่แล้วถูกไหมอาจารย์
ใช่
เมืองไทยเราก็แดดร้อนเปรี้ยงใช่ไหมไปติดไว้ตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีค่าใช้จ่ายในการ
อืม
operate มันก็คือติดติดเอาไว้ก็เอาไฟฟ้าใช้ได้ตลอดเวลา
คุณรู้ไหมว่าผมเนี่ยเคย รับเชิญจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
เขาบอกเลยว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีที่ต่อไปเนี่ยบ้านเรือนเนี่ยพอติดโซลาร์เซลล์ พอผลิตไฟฟ้าได้ เหลือเนี่ยขายเข้าไปหาในสายส่งของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม
เพราะการไฟฟ้าเขาผูกขาดเรื่องของการขายไฟอยู่ บ้านผมผลิตไฟจะไปขายให้บ้านข้างๆ หรือบ้านคนอื่นเนี่ยไม่ได้
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมาย เพราะเขาผูกขาดอยู่ ต้องขายเข้าสายส่ง
ถ้าเกิดอาจารย์ขายส่งให้การไฟฟ้าไปขายต่อ
และเขาก็บอกว่าอย่างนี้ด้วยนะ เขาพาผมไปดูมิเตอร์ที่ติดเลย แล้วก็บ้านที่มีโซลาร์เซลล์เลยนะ มิเตอร์นี้เขาบอกจะหมุนสองทาง ตอนกลางวันเนี่ย พอบ้านหลังนี้ ได้ไฟฟ้าจากแสงแดด มันเกินความต้องการของบ้าน ก็ขายเข้าไปใน สายส่ง มิเตอร์ก็หมุนทางนี้
อ่า
แต่พอเวลา
หมุนในทางเจ้าของบ้านได้ตังค์
มาทางที่เจ้าของบ้านได้ตังค์แต่พอตกกลางคืนเจ้าของบ้านใช้มิเตอร์ก็หมุนกลับ
เจ้าของบ้านเปิดแอร์มิเตอร์ก็จะหมุนกลับมา
เพราะฉะนั้นไอ้ใครมันจะหักกบลบหนี้กันว่าตกลงคุณขายมากกว่าซื้อ หรือซื้อมากกว่าขายก็คิดสตางค์กัน
ครับ
ผมก็บอกว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่ มีความคิดที่ก้าวหน้ามากๆผม
มันดีกับโลกด้วยนะอาจารย์
ใช่แล้วผมแย่เขาบอกคุณไม่อยากขายไฟเหรอคุณทำแบบนี้คุณไปส่งเสริมก็ด้วยว่า
อืม
อยากจะให้เขาช่วยกันผลิตผมเนี่ยดีใจว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั้นเคย
ครับ
มีความคิดที่กว้างขวางนึกถึงโลกอย่างที่คุณพูดพลังงานสะอาด
อืม
ไม่มีวันหมดด้วยแสงอาทิตย์มามีแต่กลางคืนเราก็เตรียมหากลางคืนให้กับชาวบ้านที่เขาไม่มีแสงแดดใช้ก็แล้วกัน
ครับ
ผมก็มองมาอย่างนั้นแล้วไง
เอ้าทำไมตอนนี้การไฟฟ้าเขากลัวเหรออาจารย์กลัวว่าพอมันมีโซลาร์เซลล์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะขายไฟฟ้าได้น้อยลง
เขาอ้างอย่างนี้คุณวิทยาคุณต้องมาดูตรงนี้และเราจะเข้าใจเขาเลยว่าเขาอ้างอะไร นี่คือผังในการใช้ไฟฟ้าในแต่ละวัน
ในรอบ24ชั่วโมงใช่ไหมอาจารย์
ตั้งแต่เที่ยงคืน
ครับ
ตรงนี้มานะครับการใช้ไฟฟ้าก็ลดลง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 
อ่า
พอกลางวันเนี่ยขึ้นมาเนี่ยตอนสายๆเนี่ย
ออฟฟิศโรงงานร้านรวงมันเปิด
ไฟฟ้าก็ใช้มากขึ้นที่เขาเรียกว่ามีหัวพีคอันที่หนึ่งอันนี้
ครับ
แล้วก็เริ่มลดลงมาประมาณเกือบเที่ยง
ตอนเที่ยง
แล้วมันขึ้นใหม่ประมาณบ่ายโมง
กลับไปทำงานกันใหม่
จนถึงประมาณ4 โมง
ครับ
แล้วก็เริ่มลดลงใหม่
อันนี้ก็เดินทางขับรถกลับบ้าน
นะแล้วก็ไปเพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งตรงนี้
ตอนอยู่บ้านแล้ว
ประมาณ1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มแล้วก็เริ่มลดลง
ครับ ครับ ครับ
ลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มาต่อกราฟเส้นตรงนี้
ครับ
พอนึกออกนะ
อ่า
แค่นี้ พีคจริงๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ครับ
พีคก็คือยอดแหลมสูงสุดจะอยู่ประมาณ
คือการใช้ไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ15นาฬิกาบ่าย3 โมง
บ่าย 3 โมงจะอยู่สูงสุด
ครับ
คราวนี้ที่เราบอกว่าโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์มันก็ต้องใช้ในช่วงประมาณตั้งแต่ประมาณตรงนี้เป็นต้นมา
คือช่วงกลางวันตรงเนี้ยมันก็
ตั้งแต่ 8-9 โมงเนี่ยนะครับ
พอมีแสงอาทิตย์คนก็ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าน้อยลง
ถ้าคนใช้แสงอาทิตย์มากขึ้นมากขึ้นอันนี้มันก็จะเริ่มลดลงถูกไหมครับ
ครับครับ
ไอ้หัวโหนกตรงเนี้ยที่มันสูงเนี่ยมันก็จะเริ่มลดต่ำลงต่ำลงต่ำลงมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แต่กลางคืนเนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่มีแสง ไอ้กลางคืนก็ยังเป็นเหมือนเดิม ตกลงถ้าพูดกันง่ายๆว่าถ้าโซลาร์เซลล์ใช้กันมากๆกราฟเส้นนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้
อืม
มันจะไปเหมือนมือผมอย่างนี้
ครับ
มันไม่ใช่มันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้แล้วมันตัดหัวลง
อ่า เพราะถ้าผมมองในมุมการไฟฟ้า
การไฟฟ้า
ผมก็จะขายไฟได้น้อยลง เพราะไอ้พวกเนี้ยเราก็ชาวบ้านก็ไม่ต้องซื้อไฟจากการไฟฟ้าเพราะผลิตเองได้ไอ้ตัวนี้ก็จะตกแต่กลางคืนก็จะยังขายได้เท่าเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่ารายได้มันจะลดลงแล้วข้อการไฟฟ้าจะมีข้ออ้างอะไรมาอ้างอะนะ
ใช่ เขาอ้างอย่างนี้ เขาอ้างว่าตรงนี้เนี่ยมันพอมันหายไปแต่กลางคืนเขาต้องทำ reserve ไฟฟ้าไว้ คือเครื่องทำไฟฟ้าเนี่ยมันมีหลายประเภท
ครับ
เขาต้องมีไฟฟ้าพื้นฐานก็คือว่า มีผลิตไฟฟ้าให้ได้พอความต้องการขั้นต่ำ
อืม
แต่พอถึงที่มันกระดกขึ้น
เขาก็เติมการผลิตเข้าไปเพิ่มเติมเข้ามา
เขาต้องเติมการผลิตเช่นพลังน้ำที่เปิดปุ๊บติดปั๊บมา
ถ่านหิน
ถ่านหินไม่ได้ถ่านหินอาจจะต้องเป็นเบสิก
อืม
แต่เติมพวกพลังน้ำ พวกนี้ขึ้นไปนะครับที่จะทำให้เติมตรงนี้เขาก็บอกว่า
ครับ
เวลาสร้างที่จะต้อง reserve ไว้ที่จะต้องสำรองไว้ให้เนี่ยมันก็ต้องสร้างเตรียมไว้
อืม
พอสร้างเตรียมไว้มันก็มีต้นทุนเกิดขึ้น แต่พอต้นทุนเกิดขึ้นกับการไฟฟ้าและพวกคุณไม่ใช้ในเวลาอื่นผมไม่ได้ตังค์ผมเลยต้องเอาไอ้ต้นทุนที่เกิดขึ้นนั้น ไปเฉลี่ยไปคิด แพงขึ้นกับผู้ใช้ไฟทั่วๆไปที่ไม่ได้มีโซลาร์เซลล์
คือถ้าผมมองในมุมของผู้ใช้ไฟนะอาจารย์
อืม
การไฟฟ้าก็ยังคงจะต้องผลิตไฟฟ้าในปริมาณศักยภาพเท่าเดิมคือไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้โหนกสูงขึ้น
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาอ้างว่าไอ้ตัวสองโหนกเนี่ยมันลดลงแล้วต้องสำรองไฟให้สูงขึ้นความมั่นคงจะไม่มั่นคงเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
เพราะยังไงเขาก็ต้องทำอยู่แล้วเท่านี้นี่คือมองในมุมของผู้
ต้องทำอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้ตังค์ไง
ใช้ไฟ แต่ผู้ถ้ามองในมุมกลับกันมองในมุมของผู้ขาย เขาเสียรายได้ไงแต่เขาต้อง reserve จำนวนนี้เพราะเขาก็จะลดรายได้เขาลดลง
ใช่เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยก็ชาวบ้านดันไม่ซื้อไฟเขาก็เลยอดได้เงิน
เออ อ่า
เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะคิดเงินเท่าเดิมต้นทุนเหมือนเดิมเขาเลยต้องขอเก็บค่าธรรมเนียม
แต่นั่นมันคิดเป็นการไฟฟ้าแบบเอกชนแต่อย่าลืมว่าการไฟฟ้าเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจ
แต่เขาผูกขาดคุณอย่าลืม
แต่เขา
เวลาคนผูกขาดเนี่ยมันจะคิดอย่างนั้น
แต่คิดอย่างเอกชนไม่ได้ต้องคิดเพื่อชาติเพื่อรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นรัฐวิสาหกิจก็ต้องคิดเพื่อรัฐหนึ่งก็คือรัฐไม่ต้องนำเข้าพลังงานจำนวนมากสองก็คือว่าโลกเราก็ลดเรื่องภาวะโลกร้อนลดเรื่องมลพิษลงไปตั้งเยอะ ก็ เมื่อเป็นรัฐวิสาหกิจมันแตกต่างจากเอกชนตรงที่เอกชนเนี่ยจะต้องทำกำไรสูงสุดแต่รัฐวิสาหกิจเนี่ยต้องทำผลประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศชาติเพราะฉะนั้นความว่าสูงสุดของสองอย่างนี้มันต่างกันเพราะฉะนั้นรัฐวิสาหกิจจะคิดเห็นแก่ตัวเหมือนเอกชนไม่ได้
ตกลงผลประโยชน์ของรัฐวิสาหกิจกับผลประโยชน์ของประเทศไม่จำเป็นต้องไปด้วยกันถ้าคุณไปคิดผลประโยชน์ของรัฐวิสาหกิจอย่างเดียวผลประโยชน์ของประเทศโดยภาพรวมอาจจะเสียก็ได้หมายความว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้า คุณจะไปโทษกฟผ.เขาอย่างเดียวคงไม่ได้ ต้องโทษรัฐบาลพูดตรงๆที่กำกับดูแลกฟผ.
ผมคิดว่าถ้าผมเป็นรัฐบาลนะครับ ผมจะต้องขอให้กฟผ.ยึดนโยบายแบบเก่า
อืม
ก็คือส่งเสริมให้คนเนี่ย ทำไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ให้เยอะ แล้ว เอาเงินไปสนับสนุนให้ทำแบตเตอรี่เก็บไว้ใช้ตอนกลางคืน
อืม
ตกลงแบตเตอรี่ต้องถูกลง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องวิจัยต้องค้นคว้าต้องหาทางซื้อแบตเตอรี่ทิ้งเยอะๆ แล้วก็ให้ภาค เอกชนหรือชาวบ้านที่มีหลังคาผลิตไฟฟ้าเข้ามาแล้วก็เก็บไว้ใช้ยามกลางคืน พีคตอนกลางคืนผมก็จะลดลงด้วย
ใช่
ผมก็ในอนาคตมันก็จะดีด้วยกันใช่ไหมครับ
คือถ้ากฟผคิดถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักเนี่ยผมเคยชื่นชมนโยบายกฟผนะอาจารย์ที่ตู้เย็นบ้านอาจารย์ก็จะมีสลากเบอร์5ใช่ไหมอาจารย์
เออเออ
ที่แอร์ก็มีสลากเบอร์5 ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเหมือนกับว่ารางวัลมาตรฐานว่าไอ้อาจารย์จะใช้ประหยัดไฟยิ่งประหยัดไฟเท่าไหร่เนี่ยกฟผก็จะเขาเรียกว่า
อืม
subsidy หรือไปจ่ายเงินชดเชยให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นแม้แต่หลอดไฟในบ้านเนี่ย
อืม
อาจารย์ไปซื้อหลอดไฟทุกวันนี้ไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยอาจารย์ยังเห็นหลอดไฟ ที่มันเป็นแบบ
ประหยัดพลังงาน
ตะเกียบแล้วแบบประหยัดพลังงานเนี่ยมีตากฟผอยู่เลยเพราะกฟผเขาสนับสนุน
ใช่ มันต้องคิดอย่างนั้นมันต้องคิดอย่างนั้นใช่เพราะฉะนั้นต้องสนับสนุนแบตเตอรี่ที่ตรงนี้
ให้คนประหยัด
ใช่และก็ บ้านแต่ละบ้านเนี่ย ก็ไม่สามารถจะทำ solar roof ได้หมด
ใช่
เพราะฉะนั้นบ้านไหนที่ทำ solar roof ได้ ก็ควรจะส่งเสริมให้เขาผลิตเยอะๆขายเข้าไปในสายส่ง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ส่วนบ้านที่เขาไม่มีโอกาสที่จะทำ solar roof ได้ก็จะได้ใช้ไฟจากเพื่อนบ้านที่ผ่านสายส่งกฟผ.ส่วนกฟผ.จะคิดค่าขายส่งค่าสายส่งบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปตามธุรกิจผมว่าถ้าอย่างนั้นคุณเห็นด้วยไหม
เห็นด้วยอาจารย์เพราะสุดท้ายที่เส้นสุดท้ายหรือ bottom line แล้วเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือประเทศชาติ
ตกลงคุณเห็นด้วยไหมที่คนเขาด่าการไฟฟ้าปัจจุบันว่าเห็นแก่ตัวที่ไปคิดแบบจะมาเก็บค่า จดทะเบียนคนที่จะทำ solar roof จะทำให้แผงโซลาร์เซลล์ได้ต้องไปจดทะเบียนและต้องเสียทะเบียน200 บาทต่อปี
ต่อเดือนต่อเดือนต่อปี
ต่อเดือนผมไม่รู้ต่อเดือนต่อปีแต่เขาบอกว่าต้องเสีย200 บาท
เป็นเงินกินเปล่าเลยนะท่านอาจารย์
ก็นั่นนะสิ
<laughs>
คุณวิเรียนรู้ไหมว่า ผมเนี่ยไปพบคนที่เขาอยากจะช่วยตัวเขาเองหลังจากที่เขาเกษียณ และเขาพยายามที่จะช่วยตัวเขาเองเรื่องไฟฟ้าจาก solar roof เขาเป็นไงคุณตามไปดูกันหน่อย
ครับ
เมื่อเกษียณอายุ ท่านผู้ชมหลายคนคงใฝ่ฝันอยากจะมีบ้านกลางสวนเป็นของตัวเอง ทีมงานเลยไปแสวงหา จนเจอบ้านหลังหนึ่งแถวแถวนครนายก ซึ่งมีครอบครัวเล็กๆอาศัยอยู่อย่างมีความสุขโดยเฉพาะการพึ่งพาตนเองในด้านพลังงาน เขา ทำกันอย่างไรคุณชุไปพิสูจน์เรื่องนี้ครับ
เมื่อก่อนอดีตเคยอยู่ในเมืองแบบสบายครับมีทุกอย่างครบหมดพอเกษียณออกมาแล้วมาหันชีวิตมาอยู่บ้านปลายในชีวิตคืออยู่ในกลางทุ่งนาของผมทุกอย่าง ปลูกเองครับปลาหากินเองนะครับทุกอย่างเราไม่พึ่งพาข้างนอกเลย
แล้วในเรื่องของพลังงานล่ะคะลุงพอชูเข้ามาเนี่ยชูไม่เห็นเสาไฟไม่เห็นสายไฟแล้วเราจะมีชีวิตอยู่สุขสบายได้ยังไงคะ
เราผลิตไฟใช้เองครับเราไม่ได้พึ่งภายนอกเลย ไฟฟ้าเราก็ทำพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเอง ในบ้านผมมีทุกอย่างครับเหมือนไฟตามที่เขาใช้กัน
หมายถึงว่าใช้ไฟที่ผลิตมาจาก
โซลาร์เซลล์
พลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้ไฟข้างนอกเลยนะคะลุง
ไม่ใช่ครับเพราะว่าไฟฟ้าเข้ามาไม่ถึงครับ
แล้วมันปลอดภัยไหมคะลุง
เหมือนไฟบ้านทุกอย่างคือ
เหมือนไฟบ้านเลย
ใช่ครับออกมา220เหมือนกัน นะครับทุกอย่างเหมือนกับไฟบ้านทุกอย่างอันตรายเหมือนกัน แต่เราใช้ให้เป็นก็ไม่มีอันตรายครับ
การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์มี 2 ระบบคือ ระบบ On Grid และระบบ Off Grid ค่ะ ระบบ On Grid คือการเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ด้วยอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์ แล้วไปเชื่อมต่อเข้ากับระบบจำหน่ายไฟของการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนระบบ Off Grid หรือแบบอิสระ ที่ลุงดมเรียกว่า Stand Alone นั้น ไม่มีการเชื่อมต่อกับระบบจำหน่ายไฟของการไฟฟ้านครหลวง หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ดังนั้น ระบบนี้จึงเหมาะกับสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้า หรือผู้ที่ต้องการใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เพียงอย่างเดียว ตู้เย็นนี่เราก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เหรอคะลุง
ครับ
โอ้อย่างนี้ก็ใช้ได้แต่ตอนกลางวันสิคะ แล้วตอนกลางคืนนะคะลุง
เรามีแบตเตอรี่เก็บครับ
ครอบครัวนี้มีสมาชิก 4 คน ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ 5 แผง แผงละ 250 วัตต์ จึงมีกำลังการผลิตไฟฟ้าทั้งสิ้น 1,250 วัตต์ เก็บไฟไว้ในแบตเตอรี่ 6 ลูกรวม 760 แอมป์ ที่ต่อกับอินเวอร์เตอร์ขนาด 1,500 วัตต์ เพื่อเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ ก่อนส่งต่อไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน
แบตเตอรี่อยู่ที่การใช้งานของเรา ถ้าเราดูแลดีนะครับอย่าให้น้ำกลั่นในหม้อแบตเตอรี่แห้ง อยู่ได้ประมาณ 7-8 ปีครับ
ชีวิตเป็นไงบ้างคะลุงหลังจากที่เราสามารถผลิตไฟใช้เองได้เลยเนี่ย
ผมว่าสบายๆครับเราไม่ต้องพึ่งพาภายนอกเลยครับ
น่าอิจฉามากเลย
อาศัยไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับอยู่ได้สบาย
ถ้าเป็นลุงใช้กระแสไฟฟ้าจะเสียค่าไฟเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ตกอย่างน้อยสุดก็น่าจะเดือนละ 3,000 ก็ภูมิใจนะครับไฟฟ้าที่อื่นดับ
ค่ะ
ไฟอื่นดับต้นไม้ลมพัดสายก็ดับนานๆเงี้ยของผมปกติ
โอ้
คนเห็นว่าทำไมบ้านนี้ยังไม่
ไฟติดอยู่
ครับไม่มีสายไฟเข้ามาทำไมมีไฟได้ยังไง
คนเราทุกคนมีนิยามของความสุขในหลายรูปแบบ ในวันนี้เราได้รู้จักความสุขในอีกหนึ่งนิยามของครอบครัวสังเจริญ ที่ไม่ได้ต้องร่ำรวยอะไรมากมาย แค่พออยู่พอกิน และมีพลังงานไว้ใช้โดยไม่ต้องพึ่งพาใครค่ะ
นี่แหละอาจารย์เศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชาของจริง ก็คือรู้จักใช้ให้เพียงพอแล้วก็ เอาคือผลิตใช้เองพึ่งพาตัวเอง
ตกลงศาสตร์พระราชาไม่ใช่สร้างหอคอยสูงๆแล้วก็เอางานของพระองค์ท่านไปอยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็อ้างว่าตรงนี้เป็นเรื่องของทำตามศาสตร์พระราชา
อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่อย่าเอาศาสตร์พระราชาไปขึ้นไว้บนหอคอยงาช้างเลยอาจารย์ให้ศาสตร์ของท่านอยู่ติดดินศาสตร์ของท่านเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับดิน
เอา ศาสตร์พระราชาเป็นข้ออ้างได้ไหม เพื่อที่จะ สร้าง ประโยชน์สร้างกำไรหรือสร้างดึงดูดการท่องเที่ยวหรือดึงดูด ธุรกิจ ผลประโยชน์ ถ้าคิดบอกอย่าคิดแต่ของเราอย่างเดียวคิดว่าจะได้ช่วยคนอื่นด้วยอย่างนี้ได้ไหม
ผมว่ามันไม่ค่อยควรเท่าไหร่นะอาจารย์ ในแง่ความบังควรเนี่ยผมไม่ค่อยควรเท่าไหร่เราเอาศาสตร์พระราชามาใช้ให้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ดีกว่านะ
ครับอ้าวตกลงวันนี้เราก็ถอนพิษไปหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ